ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
เข้าสู่ช่วงที่2นะครับกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับตอนนี้เรายังคงนั่งอยู่กับเจ้าของชายสี่หมี่เกี๊ยวนะฮะคุณพันรบกำลาครับผม ช่วงนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชีวิตการทำงานกันบ้างละกัน
ฮะ
นะครับผมหลังจากช่วงวัยเด็กผ่านไปแล้ว
ครับ
อยากทราบเหลือเกินว่าเป็นยังไงมายังไงถึงกลายมาเป็นเจ้าของกิจการชายสี่หมี่เกี๊ยวได้ครับ
ที่ผมเป็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยวในวันนี้มันไม่แปลกหรอกเป็นเรื่องธรรมดามากเลยเพราะผมทำดีผมเป็นคนอดทนขยันผมก็มารับจ้างถอนมันถอนถั่วเหลือง
ตอนนั้นใจเราคิดยังไงเราจะสู้ต่อไปหรือยัง
ที่อยู่มันมีเป้าหมาย
คือ
เราอยากได้กางเกงยีน
เรื่องมันเริ่มจากกางเกงยีนตัวหนึ่งนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ สมัยก่อนกางเกงยีนเสื้อยีนกางเกงยีนสมัย ชุมแพสมบัตินีเล่นเป็นพระเอกอ่ะโอ้โหมันเท่มากพออยู่ได้
สมบัติเมธานี
เงินประมาณตั้ง300 บาทแล้วแหละ
ครับผม
ก็เลยกลับบ้านเนี่ยก็เลย
เราได้ซื้อกางเกงยีน
ลงซื้อกางเกงยีนเลยใส่แล้วไม่ถอดเลยนะ
แล้วหลังจากทำงานตรงนั้นน่ะแล้วทำไมอยู่ดีเราผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการ
อ่ะ หลังจากที่มารับจ้างที่เก็บฝ้ายที่สระบุรีกลับไปใช่ไหม
ครับผม
น้าชวนมาทำงานที่กรุงเทพ
ครับผม
พอมาถึงแล้วเนี่ยน้าเนี่ยให้ลูกป้าเนี่ยไปขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส
อือฮึ
ให้ผมไปทำงานบ้าน
ครับ
โดยน้าเนี่ยให้เหตุผลว่าผมเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยก็เลยให้ผมไปทำงานบ้าน
ครับ
ทีนี้เจ้านายมาจากอเมริกามาเจอก็เห็นผมงานเรียบร้อยก็เหมือนกับท่านสงสารเลยก็ถามผมลบเรียนจบชั้นไหนเรียนจบป .4 ครับอุ้ยป .4 ไม่ไหวหรอกต้องไปเรียนต่ออยากเรียนต่อไหมอยากเรียนต่อครับเจ้านายก็เป็นคนที่ดูแลให้ผมหมดทุกอย่างเลยเงินเดือนอยู่กับนายเงินเดือน300 บาท
อืม
เงินเดือน300 บาทไม่ได้ใช้เลยเพราะเจ้านายออกให้หมดเลยกินอยู่ได้ฟรีหมดค่าเรียนฟรีหมด
อ่า
300 บาทก็ส่งให้แม่ทุกเดือนแล้วเจ้านายมีที่ทำสวนทุเรียนอยู่3 ไร่ตอนเช้าตื่นเช้ามาก็เป็นรดน้ำทุเรียนก็กลับมาทำงานบ้านทำงานบ้านเสร็จก็ไปขึ้นต้นหมากมะพร้าวนะเหมือนลิงเลยนะชายไทย21 ปีต้องกลับไปเกณฑ์ทหาร
เกณฑ์ทหาร
ผมก็ต้องกลับร้อยเอ็ดที่บ้านเกิดเป็นทหาร2 ปีมีเรื่องอย่าเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่าฮะ
คือตอนเป็นทหารเกณฑ์2 ปีผมว่าวิญญาณความเป็นนักธุรกิจมันเข้าสิงผมนะ
มันมาตอนนั้นนะ
มันมายังไงไม่รู้นะครับ เงินเดือน300แต่มีเบี้ยเลี้ยง240 บาทเบี้ยเลี้ยงนะเงินเดือนอีก300เป็น540เหลือหมดทุกบาทปลดทหารผมมีเงิน 5-6 หมื่นบาทกลับบ้านนะ
ณยุคนั้นนี่เยอะมากนะจากเงินเดือนทหาร300
โอ้โห
บาทนะฮะ
ใช่มัน แล้วเพื่อนเพื่อนเป็นทหารด้วยกันนะแล้ว แกเป็นทหารอายุ21 ปีเนี่ยเป็นทหารมีเงิน 5-6 หมื่นเนี่ยต่อไปแกเป็นเถ้าแก่ใหญ่แน่นอนพอปลดทหารนะมีเงิน 50,000ก็เอาเงิน50,000ไป
ครับผม
ไปให้แม่ยาย ไปให้ค่าดองเรียกบ้านผมให้ค่าดองให้ค่าไปค่าสินสอดก็แต่งงานมีครอบครัวปี2530แต่งงานมีครอบครัว
ครับผม
พอแต่งงานครอบครัวปุ๊บก็ทำนากับพ่อตาแม่ยาย
ฮะ
พอถึงฤดูทำนาก็ไปทำนาทำนาเสร็จเข้ามากรุงเทพขายไอติมอย่างนี้แหละวัน5 ปีนะทำนาขายไอติมทำนาขายไอติมวันหนึ่งผมกำลังเกี่ยวข้าวอยู่กับภรรยาผมน้องชายคนรองจากผมเนี่ยคนที่สองเนี่ยทำงานขับรถส่งลูกชิ้นกินเปอร์เซ็นต์หมายว่าส่งมากได้เยอะเขาก็เลยไปเจอผมพี่ลบหยุดเกี่ยวข้าวทำนาได้แล้ว
มาขายลูกชิ้นกันดีกว่า
ขายลูกชิ้นดีกว่า
อ่า
เราก็ดียังไงก็ดีเขาก็ไปเลยนะเขามากับน้องเลย
ครับผม
มาขายลูกชิ้นน้ำใสที่แยกลำลูกกา
อืม
ปรากฏมาขายลูกชิ้นน้ำใสเนี่ยขายดีขายดีมากเลยนะ ถ้าผมจัดร้านเสร็จนะไอ้อยู่ข้างๆผมไม่เก็บร้านได้เลยเนี่ยผมว่าพงทีเราก็เป็นคนโชคดีนะแต่มันผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเป็นอย่างนั้นแต่ผมรู้ตัวเองนะผมเป็นคนเนี่ยเป็นคนได้ take care ได้ดูแลได้บริการคนมันเป็นความสุขถ้าจะขายบะหมี่สมัยผมก่อนผมขายลูกชิ้นใสนะถ้าจะขายเนี่ยผมต้องกินข้าวก่อน
ครับผม
ถ้าไม่กินข้าวก่อนจะเหนื่อยตายเลยเพราะว่ามันไม่ได้หยุดขาย
ครับผม
ผมขายลูกชิ้นน้ำใสแล้วก็มาขายบะหมี่เกี๊ยว มาขายบะหมี่เกี๊ยวด้วยเนี่ยปรากฏว่าผมไปติดต่อให้เขามาขายบะหมี่นี่นะคือไปติดต่อบะหมี่เจ้าหนึ่งเอามาขาย
ครับ
ผมไปติดต่อเขาที่โรงงานที่ลาดพร้าวแบบว่าเฮียผมอยากเอาบะหมี่ของเฮียไปขายที่แยกลำลูกกาเขาตอบผมว่าไงรู้ไหม
ว่า
ตรงที่คุณขายเนี่ยผม ไม่ให้คุณขายเพราะว่าผมไปส่งบะหมี่คุณไม่ได้
ครับผม
โอเคเมื่อเขาไม่ส่งผมก็เลยว่าไม่เป็นไรเฮียผม ตรงไหนมันใกล้ที่สุดผมจะไปเอา
อือฮึ
ทีนี้น้องชายคนหนึ่งผมน้องชายติดคนที่สี่มันก็เคยขายบะหมี่เกี๊ยวอยู่ที่มหาลัยรังสิตก็เลยให้เขาลงบะหมี่เกี๊ยวที่มหาลัยรังสิตผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเอามาขาย ก็ขายบะหมี่เกี๊ยวด้วยขายลูกชิ้นน้ำใสด้วยขายข้าวมันไก่ด้วยด้วยซ้ำไป
อ่านะฮะขายของหลายอย่างมากแล้วก็เริ่มมาขายบะหมี่แล้วแต่ทีนี้คุณผู้ชมต้องสงสัยแล้วล่ะว่า
ครับ
โตได้ยังไงธุรกิจรุ่งเรืองขนาดนี้ยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามต่อช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฮะ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานกสทชได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาคุณภาพและกำกับดูแลระบบโครงข่ายโทรคมนาคมเพื่อตอบสนองความต้องการผู้บริโภคให้เกิดความทัดเทียมและทั่วถึงวันนี้ในปีแห่งการคุ้มครองผู้บริโภคเรามุ่งเน้นพัฒนาโครงข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงข้อมูลสื่อสารได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.